Chacha channel สวัสดีค่ะ วันนี้ชาชาจะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดน้ำวัดดอนหวาย และล่องเรือไปไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงกัน
พาทุกคนมาเดินตลาดน้ำวัดดอนหวายนะคะ
ตลาดน้ำจะอยู่ในบริเวณวัดดอนหวายนะคะ ก็เดินเข้ามาด้านในก็จะเป็น โซนที่ให้เราไหว้พระ ทำบุญกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเดินหาของกินอร่อยๆกัน ไหว้พระเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเดินหาอะไรกินกันค่ะ ก็ฝั่งนี้จะเป็นด้านซ้ายมือนะคะ ถ้าเข้ามาจากทางฝั่งประตูโบสถ์นะคะ ก็จะมีผักผลไม้นะคะ ทั้งที่เป็น ของไทยและก็นำเข้านะคะ แล้วก็จะมีผลไม้ของชาวสวนนะคะ โดยเฉพาะส้มโอนะคะ ขาดไม่ได้เลย มีจำหน่ายค่อนข้างเยอะเลยค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ที่ชาชามาเดินตลาดดอนหวาย ช่วงนี้ก็น่าจะประมาณ 9 โมงนะคะ คนก็ยังไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ค่อนข้างพลุกพล่านพอสมควร สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับตลาดน้ำนะคะ ก็คือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ มาทีไรห้ามพลาดเลยค่ะ เดินเยอะๆแล้วพอดีมาเจอร้านน้ำค่ะ เป็นน้ำส้มคั้นสดๆจากลูกเลย แล้วก็มีน้ำสมุนไพรอื่นๆด้วยเนาะ ก็น้ำส้มราคา 3 ขวด100ค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ อร่อย Chacha กำลังจะเดินหาร้านข้าวค่ะ พอดียังไม่ทานข้าวเช้ากัน ก็บริเวณนี้จะเป็นโซนขายอาหารค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแพ ริมน้ำให้เราสามารถ สั่งแล้วก็ทานได้ก็จะแบ่งเป็นโซนของแต่ละร้านค่ะ ตรงนี้ก็จะเดินไปที่แพ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารมากินกัน ระหว่างนั่งรออาหารค่ะ ดูปลาไปก่อนเนาะ ปลาเขากำลังเล่นน้ำค่ะ ดำผุดดำว่ายอยู่เลย หลังจากเดินเที่ยวตลาดและทานข้าวกันอิ่มแล้วนะคะ เราก็จะนั่งเรือไปไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงกัน ก็เรือจะอยู่ท่าน้ำด้านหลังวัดนะคะ ค่าเรือก็คนละ 40 บาทนะคะ ถ้าไปอย่างเดียวแต่ถ้าไปกลับก็ 60 บาท ใช้เวลาเดินทาง 20 นาทีค่ะ บรรยากาศ ทั้งสองข้างนะคะ ระหว่างที่เรานั่งไปวัดไร่ขิงกัน อันนี้ก็จะเป็นแพที่เรานั่งทานข้าวเมื่อกี้ค่ะ ถัดมานิดเดียวก็จะเป็นท่าเรือที่เรามาขึ้นเพื่อที่จะไปวัดไร่ขิงกัน สังเกตไหมคะว่าจะมี แพของแต่ละร้านนะคะ แบ่งๆโซนกันอยู่ ถึงวัดไร่ขิงแล้วค่ะ นี่เป็นท่าน้ำนะคะที่เราขึ้นจากเรือเมื่อกี้ นะคะ ก็ สามารถเดินเข้าไป ที่วัดได้เลยนะคะ เดินไปนิดเดียวก็จะถึงหน้าวัดเลยค่ะ วันนี้อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ดีค่ะ ไม่ค่อยร้อนมาก แค่เห็นทางเข้าก็สวยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ ก็จะมีธงแบบทางเหนือเขาเรียกตุงเนาะ ก็จะแขวน เต็มบริเวณโซนนี้นะคะ ด้านขวาก็จะเป็นจุดที่มีต้นไม้ใหญ่แล้วก็ให้เราสามารถนั่งเล่นได้ บริเวณวัดอากาศค่อนข้างเย็นนะคะ เพราะจะมีการสเปรย์น้ำแล้วก็มีต้นไม้ค่อนข้างเยอะ นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะ เดินไปที่บริเวณอุโบสถที่ประดิษฐานหลวงพ่อวัดไร่ขิงกันนะคะ ระหว่างทางก็ ชม การประดับโคมไฟ แบบทางเหนือนะคะ ถึงแล้วค่ะ อุโบสถที่ประดิษฐานหลวงพ่อวัดไร่ขิง ก็จะทำการจุดธูปเทียนและไหว้ที่บริเวณด้านนอกนะคะ ส่วนด้านในโบสถ์เนี่ยเราจะเข้ามาไหว้แล้วก็มีการเสี่ยงเซียมซีกัน บริเวณด้านหน้าโบสถ์จะมีหลวงพ่อวัดไร่ขิงไว้สำหรับเช่าบูชา ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Chacha channel ด้วยนะคะ